แม่นเฮาเต้นก็บ่มีไผมาเบิ่ง <laughs> โอ้ยอย่าแต่ว่าคนบ่มักคนผู้งามเด้อตั้งแต่ผู้ขาแต่เห็นผู้ใดผู้งามผู้ขายังแล่นเข้าไปเบิ่งน่ะ ผู้ชายคือกันล่ะ บ่แม่นตั้งแต่นั้นนี่ผู้ชายคือกันผู้ใดหล่อๆนี่ ก็ยังเข้าไปเบิ่งป๊าดคือหล่อคักแท้ขนาดเป็นสาวสมัยแต่กี้เนาะ ผู้ใดผู้งามก็เข้าไปเบิ่งเขาว่าซั่น ผู้ใดผู้หล่อก็เข้าไปเบิ่งว่าซั่นมักหลาย เป็นผู้สาวก็เห็นผู้ชายผู้หล่อๆย่างมาเขาว่าซั่น ได้เบิ่งเขาซื่อกันนั่นบ่รู้ว่า <laughs> ผู้ใดน้อเว้าสู่ฟัง <laughs> สิเว้าสู่ฟังเด้อ <laughs> ไปมักเขาหลงมักเขาผู้เดียวดอกเขาเอิ้นมักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนุ่มเอามาเว้าให้ฟังว่า ยายเดียนยายเดียนว่าซั่นว่าข้อยละไปมัก ผู้หนึ่งผู้งามงามหล่อหล่อนะ เขาบ่รู้ดอกว่าข้อยมักเขาว่าซั่นว่ามาเว้าให้ฟัง มาสั่งว่าเนี่ยเจ้าไปมักแบบใดนะโอ้ยมักตอนเราผู้งามแม่นว่าซั่นว่า เขาบ่รู้ดอกว่าข้อยมักเขา มื้อหนึ่งข้อยได้ย่างสากเขาซื่อข้อยก็ดีใจ <laughs> เห็นเขารดน้ำอยู่หน้าบ้านข้อยก็ดีใจว่าซั่นว่า <laughs> เออบัดนี้เขาก็บ่รู้ดอกว่าเลามักเฒ่าคุมื้อเขายังบ่รู้ดอก เลามาเว้าให้ฟังซื่อๆจนว่าเขาแต่งงาน มานั่ง มานอนไห้อยู่ผู้เดียว <laughs> บ่ได้เห็นเขาอีกแล้วคือเขาแต่งงานเขาหนีไปอยู่ทางอื่น มาสารภาพให้ฟังเลยก็จากหัวอยู่โอ้ยสั่งว่าแต่เนาะว่าซั่นดอกว่า <laughs> อ๋ออันนั้นคุณอันครู ตามสบายเด้อคุณครูหัวแต่เห็น <laughs> ออกไปข้างนอก ข้อยเคยถูกอยู่ถูกผู้ชายมามักแต่ก่อนนี่ ตั้งแต่ข้อยเป็นสาวพู้นน่ะผู้ชายมามักข้อยอยู่แต่ข้อยบ่มักผู้ชายข้อยคือข้อยได้ยิน น้องชายข้อยมาเว้าให้ฟัง ว่าแต่กี้อ้ายมักมักเอื้อยโตแต่ว่าเอื้อยโตบ่ฮอดซา เขาเอิ้นว่ามักเขาข้างเดียวอันนี้เจอกับเจ้าของ สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง แต่กี้มันก็สิรูปร่างน้อยๆหน้าตาก็สิไคแหน่อยู่ตั่วแต่เป็นสาว <laughs> ย้องเจ้าของ <laughs> อันนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะ <laughs> เฒ่าแล้ว60กว่าแล้วพี่น้อง บัดนี้ <laughs> อันน้องชายมาว่าเอื้อยๆว่าซั่นผู้หนึ่งมามักมักเจ้าเขามาเว้าให้ผมฟังว่าซั่นว่า เขาว่าเขามักเจ้าแต่ว่าเจ้าบ่มักเขา เขามักเจ้าบ่ลืมจักเที่ยมาสั่งว่าแล้ว ยังมีคนมามักเอื้อยอยู่ติว่าซั่นดอกว่า แต่ว่าข่อยบ่ไปมักผู้ใดเด้พี่น้องข่อยบ่มักผู้ใดข่อยซื่อๆตั้งแต่ผัวข่อยแท้ข่อยก็บ่ได้มักจนคักแน่เด้เป็นผัวเป็นเมียกันซื่อๆข่อยก็บ่ได้มักจนว่าเบิดอันเป็นบ้านำเขาคักปานนั้นก็บ่เป็นบ้าคักปานนั้นเด้ข้อยบ่ไปมักคักปานนั้นเด้มักธรรมดาบ่ถึงกับอันสิเป็นคือผู้อื่นผู้ลางคนเขาเจ้ามักหลายจนว่าเขาเจ้า นำฆ่านำแกล้งกันพู้นตั่วบ่ธรรมดาเดะมักกันหลายบ่ยอมให้ไปตกมือผู้อื่น <laughs> ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลบ่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถาเขาว่า อ้าว my friend ข่อยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วลูซี่ Hello Lucy, thank you you so much, my friend. Welcome the my house โรงเรียน thank you. ชวนลูซี่มาสวิตไทยแลนด์นี่ลูซี่ลูซี่ <laughs> ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทย มาเมืองไทยสิไปเที่ยวขอนแก่น แก้มเป็นแว่น <laughs> ชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่สิมาสอนเว้าอีสาน <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยเด้อลูซี่ <laughs> สวิต come Thailand เด้อลูซี่เอ้ยมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องชวนเพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษชวนเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่นสิได้เห็นเมืองไทย เมืองไทยอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอาข้อยว่าสิโหลดคลิปลงข้อยก็เลยคาแต่เว้าแล้วคลิปข้อยไปทางไหนอะอันนี้มันเอาลงไปเนาะนี่เนาะลืมคาวมันโหลดคลิปลงไปเนาะนี่เนาะอันถ่ายคลิปไว้จักเอาลงบ่เอาลงข้อยก็ลืมลืมแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะถ่ายไว้ก็จัก